สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้ค่ะ metox ค่ะ metox ตัวนี้คืออาหารเสริมที่สามารถช่วยล้าง 5 ระบบในร่างกายของเรานะคะ มาดูสิว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้สามารถล้างหลอดเลือดของเราได้ และระบบตับ ไต หัวใจ และก็ลำไส้ของเรานะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลย ตัวนี้มีใยอาหารดีมาก จากที่ตัวสาเคยกินหลายยี่ห้อ ตัวนี้บอกเลยว่าใยอาหารเยอะมากๆ และที่สำคัญสามารถล้าง 5 ระบบในร่างกายของเราได้นะคะ วันนี้เราจะมากินให้ดูกันค่ะว่าข้างในเป็นแบบไหนนะ แบบนี้เลย ข้างใน 1 กล่องมี 7 ซองนะคะ นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นซองคู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือคุณสามารถกินกับอะไรก็ได้ คุณสามารถกินกับน้ำเปล่า หรือว่านมสด หรือว่านมเปรี้ยวก็ได้ค่ะ แล้วแต่บางคนชอบเลย คนเราชอบไม่เหมือนกันนะ แต่วันนี้มากินคือกินกับน้ำธรรมดา น้ำเย็นนะคะ ตัวนี้คือเราชงปุ๊บก็กินเลยค่ะ แล้วมันจะไปอืดในท้องของเรานะคะ เพื่อที่มันจะได้ไปดักจับสิ่งสกปรกข้างในของเราออกมาได้หมดนะ เวลาเราทานตัวนี้เราต้องกินน้ำตามเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตีกับน้ำเย็นเลยนะ เราก็เทเลย เขย่าปุ๊บกินเลยนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบกินมันจะอืดนะคะ เราต้องการให้มันไปอืดในท้องของเราค่ะ เพื่อไม่ให้เราหิวบ่อย แล้วก็ที่สำคัญคือไปอืดในท้องเพื่อที่จะได้ดักจับสิ่งสกปรกในลำไส้ของเราได้ด้วยนะ อร่อยมาก มีใยอาหารเยอะมากๆ อร่อยมาก และที่สำคัญมีประโยชน์มากค่ะ คนที่รักสุขภาพต้องทานตัวนี้เลยนะ คุณจะทานก่อนอาหารก็ได้ หรือหลังอาหาร หรือว่าก่อนนอนก็ได้ค่ะ ตัวนี้สามารถทานเวลาไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าทานแล้วดีต่อสุขภาพมาก ตัวนี้ไม่ต้องบอกว่ามีอะไรอยู่ในนี้ค่ะ ถ้าคุณซื้อไปนะ มีถึง 60 ชนิดค่ะ อยู่ในนี้ค่ะ บอกว่าดีมากๆกับร่างกายของเราแค่นั้นพอ คุณต้องจัดสักกล่องหนึ่งแล้วค่ะ บอกว่าดีมาก ถ้าใครไม่เคยลอง คุณต้องลองแล้วนะคะ ว่าสุดยอดขนาดไหน อย่าลืมนะคะ ไม่มีใครรักเราเท่าเรารักตัวเอง อย่าลืมดูแลและรักตัวเองให้มากกว่านะคะ